Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen every.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โออยู่ที่บ้านซ่งแย้นะคะ ตำบลคำเตย อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธรนะคะ จะพามาชมที่ดินแปลงหนึ่งนะคะ เนื้อที่ เจ็ดสิบหก ตารางวานะคะ ขายพร้อมห้องเช่า สี่ ห้องนะคะ ก็ที่ดินแปลงนี้นะคะมีจุดเด่นนะคะก็คือติดถนนสองด้านนะคะ เป็นถนนคอนกรีตเลยนะคะ แล้วก็ห่างจากถนนสี่เลนมาเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ห่างจากโบสถ์คริสต์นะคะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวโบสถ์ไม้ร้อยปีนะคะ อันซีนยโสธรเลยนะคะ ตรงนี้นะคะห่างกันแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ และก็ห่างจากตัวอำเภอกุดชุมนะคะ เพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลกุดชุมนะคะ เดินทางมาเพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าจะเดินทางไปตัวเมืองยโสธรนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ
และตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าตรงด้านหน้าของห้องเช่าสี่ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะ ตรงถนนคอนกรีตนี้ก็จะเป็นซอยที่แยกมาจากถนนใหญ่ตรงนี้นะคะ ถนนวารีราชเดช ซูมให้ดูเลยค่ะ ห่างกันแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ เข้ามานิดเดียวก็ถึงเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเช่านะคะ ทั้งสี่ห้องนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลถนนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะคะ จะพาไปชมแผนที่การเดินทางมายังที่ดินแปลงนี้ค่ะ
และที่ดินแปลงนี้นะคะ ขายยกแปลงทั้งที่ทั้งห้องเช่านะคะ สี่ ห้องนะคะ ขายในราคา เจ็ดแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ถ้าใครซื้อไปนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นห้องเช่านะคะ สามารถที่จะเอ่อต่อยอดนะคะ เป็นธุรกิจได้เลยนะคะ
สำหรับการเดินทางจากตัวเมืองยโสธรนะคะ มาที่อำเภอกุดชุมนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีนะคะ ขับตรงๆมาตามถนนวารีราชเดชเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะผ่านตัวอำเภอกุดชุมนะคะ ผ่านตลาดมานะคะ ตรงนี้ก็จะมีความเจริญนะคะ เพราะว่าเป็นอำเภอใหญ่ แล้วก็ที่ดินของเราก็อยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอกุดชุมเลยนะคะ ก็เดินทางจากตัวอำเภอกุดชุมมาใช้เวลาเพียงแค่ สามถึงสี่ นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะมาถึงบ้านซ่งแย้นะคะ เลี้ยวซ้ายตรงโนนม่วงซอยหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นซอยถนนคอนกรีตที่อยู่ตรงหน้าห้องเช่าที่ให้ชมเมื่อกี้นะคะ ตรงไปเลย หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะคะ ก็จะผ่านชุมชนหมู่บ้านซ่งแย้นะคะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเช่านะคะ ตรงที่จะขาย อยู่ตรงหัวมุมนะคะ ติดถนนคอนกรีตสองด้านนะคะ แล้วก็เดินทางถัดไปอีกนะคะ ไม่กี่ซอยนะคะ แล้วก็จะถึงโบสถ์คริสต์นะคะ เซนต์มิคาเอลนะคะ โบสถ์ไม้ร้อยปีที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว Unseen Thailand ของจังหวัดยโสธรนะคะ ที่ดินของเราอยู่ไม่ห่างจากโบสถ์นี้นะคะ ห่างกันเพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่นะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอกุดชุมด้วยนะคะ ทั้งที่ดินและบ้านนะคะ ที่ทำธุรกิจได้ขนาดนี้ ในราคานี้หาไม่ได้แล้วนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าใครได้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ในการลงทุนเพียงแค่ เจ็ดแสน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าหากสนใจนะคะ ติดต่อเจ้าของนะคะ คุณแดงได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่สอง สี่เก้าหกหนึ่ง นะคะ และก็ฝากติดตามช่องมาดามโอ๋ขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ดินสวยๆราคาถูกๆก่อนใคร ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะ ต้องการจะให้โอรีวิวที่ดินตรงไหนบ้างนะคะ คอมเมนต์บอกโอไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ โอก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ